ศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์ขอให้ความมั่นใจกับผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนด้วย 12 มาตรการป้องกันโควิด -19 ดังนี้ 1. ตรวจคัดกรอง 100% จะมีการวัดไข้ทุกคนก่อนเข้าพื้นที่ศูนย์การเรียน 2. ฆ่าเชื้อ โดยการฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อและแอลกอฮอล์ 3. ป้องกัน 100% สวมใส่เฟสชิลด์หรือหน้ากากอนามัยก่อนเข้าพื้นที่ศูนย์การเรียน 4. ล้างมือ นักเรียนทุกคนต้องล้างมือเป็นประจำด้วยน้ำสบู่และเจลแอลกอฮอล์ 5. กั้นกลางระหว่างเรา การสนทนาระหว่างบุคคลต้องมีฉากกั้นทุกครั้ง 6.
Social distancing.
เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร 7. หลีกเลี่ยง ไม่อยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนแออัด 8. ไม่ใช้สิ่งของร่วมกัน ให้ทุกคนนำของใช้ส่วนตัวมาใช้ที่ศูนย์การเรียน 9. รับประทานอาหารสดใหม่ รับประทานอาหารที่สุกสะอาด มีสารอาหารครบ 5 หมู่ 10. แจกเอกสารให้ความรู้ เอกสารวิธีป้องกันตนเองห่างไกลโควิด -19 11. เปิดฉีดเช็ด ศูนย์การเรียนเน้นทำความสะอาดจุดสัมผัสต่างๆเป็นพิเศษ เช่น มือจับประตู ราวบันไดด้วยแอลกอฮอล์ 12. สถานที่ปลอดโปร่งปลอดเชื้อ มีการทำความสะอาดพื้นที่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นประจำ และหากพบนักเรียนมีไข้สูงกว่า 37.5 องศา มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ไอ เจ็บคอ อาเจียน และท้องเสีย ศูนย์การเรียนจะประสานส่งต่อโรงพยาบาลทันที